ครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า EdrawMind ผมจะแนะนำการทำภาพที่ชื่อว่า Circular ภาพที่เป็นวงกลมครับนี่คือแผนที่ความคิดปกตินะครับ ที่แตกแขนงออกเป็นรอบๆโครงสร้างแบบนี้ เราสามารถที่จะเปลี่ยนภาพโครงสร้างนี้ให้เป็น Circular Map ด้วยแอปพลิเคชัน eDraw วิธีการครับ ให้เราคลิกที่หัวข้อที่เป็น Central Topic หัวข้อตรงกลาง ในภาษาแผนที่ความคิดก็คือแก่นแกน ในส่วนของแก่นแกนนี้นะครับ เมื่อเราเลือกเรียบร้อย เราก็ไปเปลี่ยนที่ Topic Format จากตัวนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็น Circular ตัว Circular คือตัวนี้ครับ เป็นผังวงกลม ลองดูนะครับ ในสไตล์ที่เรียกว่าเป็น Sector ตัวนี้ครับ แค่คลิกตัวนี้แต่หลักการคือขอให้คลิกตรงกลางนี้นะครับ เพราะมันจะมีผลต่อทั้งหมด อย่างเช่นเราทำเรื่องของ Five Mind for Future จิต ห้า ลักษณะสำหรับอนาคต ก็จะเป็นรอบๆแบบนี้ เมื่อเราไปเพิ่มฟอนต์ก็จะมีผลแบบนี้ครับ หลังจากนั้นกรณีที่เราจะขยายความยกตัวอย่างเช่นความเชี่ยวชาญ เรากดแท็บนะครับ เขาจะแตกลูกของความเชี่ยวชาญออกมา ถ้ามีหลายประเด็นกด Enter ก็จะแตกกระจายออกไปในส่วนด้านหัวข้อที่ย่อยลงไป ถ้าตัวนี้มีย่อยลงไปอีกก็กดแท็บครับ กด Enter จะแตกลูกเล็กลงไป และในการอธิบายความในเรื่องของแผนภูมิแผนภาพในลักษณะนี้ ก็สามารถที่จะใช้อธิบายจากใหญ่แยกย่อยลงไปได้ครับ จะเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น เมื่อเราคลิกกลับไปสู่ภาพเดิมที่เป็น Mind Map ก็จะเห็นการแตกแขนงลูกย่อยออกแบบนี้ออกมาในแขนงย่อย ในส่วนของการทำเป็น Sector หรือ Circular เราก็ยังสามารถคลิกข้างนอกหนึ่งครั้งครับ เราเราสามารถที่จะเปลี่ยนสี เรียกว่าเปลี่ยนโทนของสีชุดของสีได้หลากหลายมาก เข้ากับลักษณะสไลด์แผ่นอื่นงานอื่นๆที่เราทำครับ เราก็เลือกในฝั่งขวามือตัวนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมทำให้ดูนี้ เราเลือกเอฟเฟกต์ในแบบปกติมาตรฐานนะครับ เส้นโค้งโค้งจริงกับในแบบ Sketch Hand Draw Style นะครับ ลากเมาส์ผ่านก็จะได้แบบนี้ออกมา กรณีสไตล์ที่เราเลือกนะครับ สีก็สามารถจะเลือกส่วนนี้ได้นะครับ เช่นสีเดียว สีหลากหลาย หรือสีสลับในแบบนี้ครับ ก็สามารถที่จะทำออกมาได้เลือกฝั่งนี้ ส่วนของแผนที่นี้ก็สามารถที่จะเลือก background ของทั้งแผนที่นะครับ เลือก background ของทั้งแผนที่ หรือจะใช้เป็นสไตล์ภาพก็ได้นะครับ หรือจะใส่ copyright ก็คือใส่ข้อความที่เป็นลายน้ำเป็นเจ้าของ Original Copy ต่างๆ ก็ใส่ลงไปได้ เรียกว่าตอบโจทย์ตอบโจทย์ของเราหลายๆเรื่อง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับในการแนะนำเล็กๆชุดนี้ ขอบคุณที่ติดตามคลิปอย่างเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับผมประชาสรรค์ แสนภักดียังคงผลิตสื่อเล็กๆให้เรียนรู้ต่อไปสวัสดีทุกท่านครับ